อาบน้ำป๋อมแปมอาบน้ำป๋อมแปมเลยล่ะ อาบน้ำป๋อมแปมเลยเหรออาบน้ำอุ่นๆเลย น้ำแบบสบายๆเลยเอานั่งดีๆไม่ลุกไม่ลุกไม่ลุกนั่งดีๆนี่ไงครีมอาบน้ำของใครอาชูชาบูจิถูแขนจิ อาถูแขนจิรักกะเลจิ ถูรักกะเลจิ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ ก็เลยมาเจออยู่หลังเด้งดึง ขอเสียงหน่อยเร็ว มีเสียงไหมเนี่ย ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็วอะไรนี่ อันนี้โอ้ย ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว น้ำอุ่นมาก ดีไหมครับ ดีไหม พี่เกียวดีไหมดีดีดี ดีดีดี
เออชอบชอบ
ดีดีดี ดีดีดี
เอา
โอ้ ปอดเปียกปอดเปียก
พ่อก็เลยอาบน้ำ
พรุ่งนี้ใครสั่งหัวลูกเนาะ
พี่เกียวไม่รู้สิลูก
นั่งเลยดีลูกนั่งเลยดี เปียกก็จะไป อมิตาพุทธมาแล้วครับ อมิตาพุทธมาแล้วครับผม
เกียวหันหน้ามาเรื่องหน่อยเร็วั
เอาใหม่นะคร บ น้องหมามาหรือยังนะ
เอ อ เอาหลุดผ่าน
น้องหมามาหรือยังนะ น้องหมามาหรือยังนะ อาบน้ำหอมแล้วนะ ไป เปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่าเร็ว เข้าห้องดีกว่าโป๊ะเปื่อยแล้ว มาใส่เสื้อผ้ามา up and down ยืน เด้งเด้งเด้งแล้วก็ตกตกตก นั่งลงดีดิเด้ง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 ไอ้ยา ทาคลิปก่อนเราทาคลิปให้เดี๋ยวพ่อทาให้ไปหนึ่ง
จิบ ที่
ทาครีมทาครีมทาขา ทาแขนทาขาหอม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  หอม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  ขามา ขามาครับ เอาเกขาเข้าไป เกี่ยว กุ๊กกู กุ๊กกูเอาขาใส่เร็ว โอ้ยพอแล้วพอแล้วถูพอแล้วขาใส่มา เดี๋ยวขาใส่ ปึ๊บเดี๋ยวกัน
จวบ จวบ
แขนนะ
จวบตับปุ๊บตับปุ๊บ จวบ
จูจวบจูจวบ พาดคือรอยปะ ลูกผู้ไรซ้ำมารอแท้ แต่ว่าตีกระดุมบ้านถือตัวนี้ หอมมากทาครีมแล้วหอมมาก ง่วงนอนแล้ว เสร็จแล้ว <coughs> เตรียมตัวนอน หลับฝันดี บายเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง <laughs> ฝันดีนะครับบาย ผมจะนอนแล้วนะครับ
ไม่
ครับผ
ไม่
มโอเค
ไม่
ครับผมกินนมกัน กินนมก่อนเดี๋ยวค่อยดู กินนมก่อนแล้วก็ฟังนิทานนะอุ้ยใครบนอยู่บนหัวนี่ ใครอยู่บนหัวตัวเกียวนี่ พ่อไหมนี่ ฝันดีนะครับ FC วันนี้นอนกับคุณพ่อนะครับ นอนกับคุณพ่อสองคนนะครับ คุณพ่อพันอาบน้ำอยู่อาบน้ำให้ลูกเสร็จแล้วคุณลูกก็ ให้ลูกนอนก่อนพ่อจะสี่ร้อยไปอาบน้ำเด้อบัดนี้เด้อ ให้ลูกนอนก่อนพ่อจะสี่ร้อยไปอาบน้ำเด้อ จะนอนแล้วนะครับ ฝันดีกับชาวโลกทุกท่านนะครับผม น้องโตเกียวก็พร้อมหลับแล้วเอฮะเอฮะเอฮะเอ แล้ว โอฮะโอฮะโอฮะโอแล้วน้องโตเกียวนะ เอฮะเอฮะเอฮะเอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ
ไม่
โอเคนะครับผมฝันดีนะครับบ๊ายบาย <laughs> สายตา